ที่นั่งเห็นก็จะมีทีมงานชุดใหม่ชุดเก่าเลยนะคือเขาจะมีทายาทอ่ะคือเหมือน <laughs> คนเก่าออกไปก็จะส่งทายาทส่งหลานส่งอะไรกลับมาเรื่อยๆคือจากรุ่นต่อรุ่นนะครับเรื่องพัฒนาการล้างรถนี่ไม่มีตกไม่มีตกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น <laughs> ก็อันนี้นะพี่ต่ายก็จะเอาเจ้าคันนี้ไปล้าง ก็ไม่แน่ใจว่าปั๊มคนเขาจะเยอะไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูนะคันนี้ อันนี้เราก็จะมาถึงลานล้างรถแล้วนะทุกคนก็มาดูกันว่าคนมันเยอะไหม ว้าย <laughs> เฮ้ยพุ่งเลยพุ่งเลย <laughs> สะใจสะใจ <laughs> เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกัน ไม่มีคนเว้ย นี่ตอนนี้ทีมงานก็กำลังฉีดนะ วันนี้คนไปไหนลูกค้าไปไหนหมดไม่เห็นมีใครเลยวันนี้
ยังไม่มา
โอ้เป็นวันดีมากของเรานะที่เราไม่ต้องมาต่อแถวเขา ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ ฉีดน้ำไล่นะไล่พวกฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ย มีคันหนึ่งมาต่ออีกแล้ว ก็คันนี้เป็นของ FC ละหานทรายนะครับ ก็เป็นของน้องอันนันต์นั่นเอง ผมดีใจมากเลยเสียที่มาไม่มีคนวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีซูซูเหมือนกันนะต้องบอกว่าอีซูนี่ลูกค้าออกเยอะมากๆวิรักแม่ <laughs> ใครมาเขียนนะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเป็นสภาพแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาจะมีน้ำยาที่ทีมงานกำลังฉีดนะมันจะเป็นน้ำยาเนี่ย แหกไปเนี่ยเป็นน้ำยาเขาเรียกว่าน้ำยาฉีดไล่คราบ ก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีการฉีดโฟม เขาฉีดคันนี้ก่อนนะเดี๋ยวคันของเราเดี๋ยวฉีดทีหลัง เริ่มมาละคันของเราเริ่มนั่นโฟมละ ก็เดี๋ยวเขาจัดให้ช่ำๆช่ำๆ นี่โฟม พรุ่งนี้กลับบ้านลูกค้าจะรับวันที่9นะคันนี้ ปล่อยเสร็จก็เดี๋ยวต้องเตรียมอีกคันหนึ่ง ก็อันนี้มีการฉีดโฟมเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะมีการเช็ดนะจะมีการเช็ด เขาจะมีฟองน้ำเขา ตัวไงผ้าเป็นผ้าดิ แต่ผ้าเป็นผ้าสะอาดนะ ปกติทีมงานก็จะเปิดเพลงตึมตึมตึมกันนะแต่ว่าเราถ่ายวิดีโอให้ความอนุเคราะห์ปิดให้ก่อน <laughs> เสียงอาจจะเงียบเหงานิดนึง <laughs> โอ้ลืม มัวแต่นั่นลืมนั่นภาพนิ่ง อันนี้ก็เหลือแค่ฉีดน้ำล้างอย่างเดียว เริ่มฉีดน้ำแล้ว นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วพอฉีดน้ำเสร็จจากขั้นตอนนี้เสร็จเราก็จะถอยไปเช็ดกัน ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ล้างฝั่งโน้นเช็ด เหลือล้อเหลือล้อ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานนะคือแบบให้คิดถึงภาพฟอร์มูล่าวันนี่แบบ อันนี้เงินทอน ทางทีมงานเขาจะนั่งเหมือนรถฟอร์มูล่าวันมาจอดปุ๊บทีมงานก็จะวิ่งเข้าไปเหมือนถอดล้อถอดยางถอดอะไรเติมน้ำมันพร้อมแป๊บหนึ่งรอดูนะ จอดไหนวะ <laughs> อ๋อจะเข้าตรงนี้จะเข้าตรงนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวทางผู้กำกับมายืนรอนะว่าคันไหนต้องจอดตรงไหนอันนี้คือเข้าพีทผิดเข้าพีทแบบ ผิดช่องผิดช่องอันนี้จริงๆต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่โล่งๆของเขา รอดูนะว่าทีมงานใครจะมาช่วยเช็ด ตอนนี้ก็ทีมงานเริ่มจะมาเช็ดแล้วนะเริ่มจะมาเช็ดแล้ว อันนี้แว็กข้างในก่อนนะ อันนี้ทีมแว็กอันนี้ทีมแว็ก ก็ที่เห็นก็เอาถุงพลาสติกเก่าออกนะ โชว์เบาะผ้าพรีเมียมสวยๆ อันนี้เอาไปไว้หลังรถก็ได้มั้ง อันเดิม
เดี๋ยวแกะอันนั้นเสร็จก่อน
จ้ะ อันนี้เดี๋ยวทางคนอื่นจะมาในส่งแนวหน้ามาก่อน อันนี้ก็อุปกรณ์หนึ่งอย่างนะมาละ เครื่องดูดฝุ่น อันนี้ก็จะเป็นทีมงานแม็กยาง ก็ ทีมงานร้านนี้ไม่สวยร้านไหนจะสวย สวยจากรุ่นต่อรุ่นน่ะ <laughs> ก็ใกล้แล้วแหละ สุดละ สุดละ
หนีเด้อหนีเด้อ
ยกไอ้นี่มาไว้ตรงนี้หน่อย
มันจะแกะถุงแกะยังเอามาเล่นเขา
คือต้องเร่งไงอีกฝั่งให้เขาเสร็จเพราะอีกฝั่งก็จะได้ไปทำงานของเขาไงก็มีการเร่งกัน
ไม่ใช่พี่ต่ายฝั่งนู้นเขายังไม่ได้ทำไง
อุ้ย คนสวยอย่าลืมแกะไอ้นี่ออกเลยนะ
โอเคค่ะ เรียกอย่างนี้น่ารักนะ
โอ้ยเราเรียกตามความเป็นจริง แหมสวยเราก็ว่าสวย ข้างบนก็เดี๋ยวใกล้แล้วแหละ ตัวอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมส่งมอบไปแต่วันพรุ่งนี้เราจะมารีวิวกัน